ปิดท้ายแล้วพี่น้องปิดท้ายแล้ว <laughs> ปิดท้ายแล้วก็ วันนี้จริงๆวันนี้ไม่ได้มานำรับเชื่อ แต่ว่า ยังก็อยากขอบคุณพระเจ้าก่อนเกี่ยวกับพันธกิจที่นะครอบครัวนะได้รับความรอดโดยที่ไม่ได้คาดฝันแล้วก็อยากเตือนในเรื่องของพี่น้อง ที่ไปทำงานก็มีในเรื่องของร่างทรงเนาะ แล้วก็ ให้เวลาอธิษฐานตัดสัมพันธ์ก็รู้ชื่อคนไอตัวทรงก็ดีไอที่เราทรงก็ดีค่ะเพราะระหว่างตัดสัมพันธ์อาการต่างๆก็ดีขึ้น ถ้ายังไม่ดีขึ้นในเรื่องของ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของรูปเคารพใช่ไหมคะก็ลองดูของที่เป็นมรดกตกทอดเมื่อก่อนที่จะมานี้กับคุณยายก็ช่วยกันอธิษฐานให้น้องคนหนึ่งก็เป็นแหวนที่มีมูลค่าหลักแสนนะคะก็มันทำให้เขาแบบรับใช้ไม่ได้แล้วก็ครอบครัวมีปัญหาก็ต้องทุบทำลายทิ้งแต่จริงๆแล้ววันนี้พี่ต้นไม้อยากมาถวายเกียรติพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องเด็ก เกี่ยวกับเบธเอล <laughs> เกี่ยวอะไรกับพี่ต้นไม้ใช่ไหมคะก็ไม่เป็นคนรักเด็กแต่ว่าเลี้ยงเด็กไม่เป็นนะคะแล้วก็ไม่ได้มีของประทานแต่ก่อนอื่นอยากพูดกับพี่น้องว่าพี่ต้นไม้รับใช้ตามของประทานพี่ต้นไม้ไม่ได้มีของประทานในการเผยพระวจนะแต่สิ่งที่พี่ต้นไม้จะพูดต่อไปนี้คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้พี่ต้นไม้เห็นแล้วพี่ต้นไม้เกิดความเข้าใจแล้วเกิดความมั่นใจ แล้วก็มีการเร้าใจเป็นพิเศษเลยต้องขึ้นมาเป็นพยานในวันนี้ คือระหว่างที่ทำงานวันอาทิตย์ที่เราช่วยอาจารย์พระคุณพระเจ้าทำให้เดินติดตามอาจารย์แล้วก็เห็นการทำงานฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นเด็ก ทำงาน เด็กจะได้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่จากมนุษย์แน่นอน นะคะแล้วก็ พระคุณของพระเจ้าก็ให้พี่ต้นไม้เห็นตอนที่ไปทำงานที่หนองคายกับอุดร ก็ได้ทำงานกับน้องไอที คือพี่ต้นไม้จะบอกว่า พระเจ้าใช้เด็กแน่นอน แล้วเมื่อก่อนเนี้ยอาจารย์เปิดอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยเปิดเบธเอล พี่ต้นไม้ก็เชื่อว่าพระเจ้าให้เปิดแต่ในความรู้สึกพี่ต้นไม้คือว่า ก็ดีเพราะว่าอาจารย์ต้องการที่จะปกป้องจิตวิญญาณของเด็กๆเพราะเด็กเล่นเกมแล้วก็ให้อยู่เพราะว่าพระเจ้าใกล้มารับแล้วพี่ต้นไม้คิดแค่นั้นแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นพี่น้อง พระเจ้าจะใช้เด็ก ฤทธานุภาพทั้งสติปัญญาทั้งฤทธิ์เดชจะเทมาที่เด็ก วันนี้ พี่ต้นไม้ confirm 1,000,000% ว่าพระเจ้าใช้อาจารย์คมเอกเปิดเบธเอล 1,000,000% นะคะแล้วก็จะบอกว่าเบื้องหลังของโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนแบบของเราเนี่ยมันจะมีวิญญาณชั่วอยู่เมื่อกี้น้องเคสเป็นพยานอ่ะพี่ต้นไม้แบบเห็นภาพ เฮ้ยตั้งแต่เด็กเห็นไหมมันมีวิญญาณอยู่อะไรอยู่ในน้องเคสพี่น้องวิญญาณตอนนั้นแบบนี้ปัจจุบันมันพัฒนาการเป็นเท่าไหร่แล้วมันมาจากตรงไหนแล้วเบื้องหลังของเด็ก มีวิญญาณอยู่เบื้องหลังของครู ที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่ได้มีพระเจ้ามีวิญญาณชั่วเหล่านี้อยู่ดังนั้นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเบธเอลของเราพี่น้องเราอาจจะไม่สามารถบอกใครได้แต่ว่าให้เราพาลูกหลานมา แล้วพี่ต้นไม้จะบอกว่าพระเจ้าจะใช้เบธเอลจะใช้เด็ก โรงเรียนข้างนอกเราอาจจะได้แต่สติปัญญาที่เฉลียวฉลาดของฝ่ายโลก แต่สำหรับเบธเอลจะได้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและได้ฤทธิเดช พระเจ้าจะใช้เบธเอลไม่ใช่ระดับประเทศระดับโลกพี่น้อง ก็ ไม่รู้มันต้องมาพูดเรื่องเบธเอลทำไมก็ไม่รู้เนี่ย นะคะก็ถวายเกียรติพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ